นะ โอ้โหกำลังดู พวกหนังพวกละครกำลังอยู่ดูอย่างเมามันเลยนะครับผมเน็ตหมดอย่างเงี้ยนะครับผมหมดอารมณ์เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้ทดลองทำตามดูว่าได้จริงหรือไม่นะครับผมได้ส่วนผมนะครับผมได้ทดลองทำดูแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ทำมาแล้วนะครับผมในการที่เราเล่นเน็ตฟรีนะครับผมได้ทดลองทำมาแล้วนะครับผม นะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็คว้าโทรศัพท์แล้วก็มา กดทำตามดูเลยนะครับแต่ต้องดูให้คลิปให้ผมไม่จบนะครับผมถ้าดูไม่จบแล้วจะไม่รู้เรื่องนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผมนะวันนี้นะครับก็มีสาระและแนวทางนะครับที่จะมาอัปโหลดนะครับนะ เกี่ยวกับความรู้หรืออาจจะเรียกว่าเกี่ยวกับความรู้ก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็ให้ผู้ชมนะครับผมได้ทดลองทำดูทำตามดูว่าได้จริงไหมนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้นะครับผมนะสาระที่ผมนำมานั้นก็คือเกี่ยวกับ การเล่นเน็ตหรือเล่นพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้ว นะครับอยู่ดีๆนะครับผมเน็ตหมดอย่างเงี้ยนะครับผมนะ โอ้โหกำลังดู พวกหนังพวกละครกำลังอยู่ดูอย่างเมามันเลยนะครับผมเน็ตหมดอย่างเงี้ยนะครับผมหมดอารมณ์เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้ทดลองทำตามดูว่าได้จริงหรือไม่นะครับผมได้ส่วนผมนะครับผมได้ทดลองทำดูแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ทำมาแล้วนะครับผมในการที่เราเล่นเน็ตฟรีนะครับผมได้ทดลองทำมาแล้วนะครับผม ทำมาแล้วได้จริงครับผมประมาณ2เดือนกว่าแล้วครับผมได้ ทดลองทำมานี้นะครับผมนะ และระยะการเล่นนานประมาณ2เดือนนะครับผมก็เลยอัปโหลดลง โซเชียล Facebook นะครับผมนะอัปโหลดลงนะครับผมผลตอบรับว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า ผมได้ทดลองทำดูแล้วนะว่าได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยมีแต่คนมากดไลค์เฉยๆนะครับผมก็เลย ไม่เป็นผลที่พอใจนะครับ วันนี้ผมก็ทำคลิปลง YouTube ในช่องของผมเองนะครับผมนะ ก็เอาละครับผม นะก่อนที่ผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับไป ไป โหลดแอปแอปหนึ่งมาซึ่งเราสามารถ เล่นเน็ตฟรีได้นะครับ ตลอดชีวิต ว่างั้นนะครับผมนะแต่ผมทดลองมาได้แค่ประมาณ2เดือนนะครับเล่นก็เล่นได้มา2เดือนนะครับเล่นติดต่อไปเรื่อยนะครับแต่ ที่จริงแล้วผมว่ามันจะเล่นได้ นานกว่านั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะตลอดชีวิตหรือเปล่านะครับผมก็แค่ สันนิษฐานไว้เฉยแต่ผมว่าเล่นได้นานมากนะครับผม2เดือนผ่านมาผมก็เลย การันตีว่ามันคงเล่นได้นานกว่านั้นอีกนานกว่า2เดือนอีกผมก็เลยมาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับในการเราโหลดแอปมาแล้วก็ตั้งค่านะครับเพื่อจะเล่นเน็ตฟรีนะครับ เล่นเน็ตฟรียังไง 1เราไม่ต้องเติมตังค์แล้วก็สมัครโปรไม่ต้องนะครับแค่นี้แหละครับผม แค่เราโหลดแอปมานะครับ นะ แค่เราโหลดแอปมาแล้วก็ มาตั้งค่าแอปตัวนั้นนะครับผม แล้วเราจะโหลดได้ไงเราไม่ได้ โทรศัพท์เราไม่มีเน็ตไม่มีอะไร ไม่มีโปรเน็ตอะไรไม่มีตัง ในโทรศัพท์ ก็โหลดมาได้ครับให้เพื่อนๆนะครับใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนะครับปล่อย Wi-Fi นะครับ ปล่อย Wi-Fi ใส่เครื่องโทรศัพท์ของเราที่1ไม่มีตังในเครื่องนะครับผมนะไม่มีตังในเครื่อง2โทรศัพท์ของเราไม่สมัครโปรเน็ตมานะครับไม่มีโปรเน็ตมาไม่มีตังในเครื่องนะครับห้ามมีนะครับ2ข้อนี้นะครับผมนะ1ไม่มีตังในเครื่อง2ไม่มีโปรเน็ตนะครับผมนะเป็นเครื่อง ที่ เปล่าๆไม่มีโปรเน็ตไม่มีตังในเครื่องนะครับแต่ซิมให้ใช้ได้อยู่นะครับผมจะเป็น ซิมอะไร ก็ได้นะครับ One Two Call True Move หรือ dtac นะครับมันจะ ใช้ได้3ซิมนะครับส่วน My นะครับผมส่วน My มันไม่สามารถดูด คลื่นเน็ตฟรีได้นะครับผมมันจะใช้ได้ประมาณ3ซิมนะครับ dtac True Move แล้วก็ One Two Call นะครับ ส่วน ที่สัญญาณดีที่สุดนะครับที่มันจะทำการดูด เน็ต ฟรีของเราได้ดีสุดก็คือ ของ True Move ครับผมนะ สัญญาณดีไม่มีสะดุดนะครับคมชัดลึกแต่ว่า One Two Call dtac มันก็ไม่มีสะดุดนะครับตอนนี้ผมใช้ของ dtac นะครับผมมันก็ดูดสัญญาณไม่มีสะดุดนะครับผมนะคมชัดลึกนะครับ HD เลยนะครับเหมือนเราสมัคร โปร รายเดือนประมาณ600หรือ 1,000 นะครับผม เอาละครับผมเพื่อ อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับก่อนที่จะไป ทำการตั้งค่าโหลดแอปอะไรมาแล้วก็ตั้งค่านะครับเพื่อจะเล่นเน็ตฟรีของเรานั้นนะครับ ก็ จะบอกข้อบกพร่องของเน็ตฟรีนะครับมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผม1 เมื่อเราตั้งค่าโหลดแอปมาตั้งค่าเล่นเน็ตฟรีได้ก็จริงนะครับผมแต่เราไม่สามารถปล่อย Wi-Fi Hotspot นะครับไม่ Wi-Fi Hotspot ได้นะครับผมนะ มันจะ ยังไงล่ะครับ ผมพยายามแล้วนะครับผมไม่สามารถปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ ก็แค่นั้นแหละครับผมนะเน็ตฟรีของเรา มันเหมือนกับว่าเราจะตั้งค่าในโทรศัพท์โหลดแอปมาตั้งค่าในโทรศัพท์ มันก็ใช้ดูเน็ตฟรีเน็ตออนไลน์ฟรีได้แต่เฉพาะโทรศัพท์เครื่องนั้นไม่สามารถปล่อย Wi-Fi ได้ ก็แค่นั้นไม่เป็นไรครับผมนะมันก็แค่นั้นเองนะครับผมเอาละครับผมนะพูดมากจนเกินไปอาจจะรำคาญแต่ทนฟังดูหน่อยนะครับเพราะว่า มันเล่นเน็ตฟรีได้จริงนะครับการันตีนะครับ ในช่องคนไม่เอาถ่านนะครับผมนะ ถ้า ทำไม่ได้นะครับผมจะปิดช่องนี้เลยผมจะ บล็อกช่องนี้เลย ผมจะไม่ เอานำสาระอะไรไม่ลงอีกแล้วนะครับถ้าทำไม่ได้นะครับผมแต่นี่ผมทำได้นะครับผมกล้าการันตีในช่องของผมเลยนะครับผมนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็คว้าโทรศัพท์แล้วก็มา กดทำตามดูเลยนะครับแต่ต้องดูให้คลิปให้ผมไม่จบนะครับผมถ้าดูไม่จบแล้วจะไม่รู้เรื่องนะครับผมโอเคนะครับนั้น ไปทดลอง ทำกันดีกว่าครับผมนะว่ามันเล่น ได้จริงหรือเปล่านะครับเน็ตฟรีของเรานะครับผมนั้นไปเลยครับผม
เอาละครับผมนะก่อนที่เราจะทำการ โหลด แอปนะครับเล่นเน็ตฟรีมานั้นนะครับผมนะ เราก็ต้องอาศัย Wi-Fi นะครับจากโทรศัพท์ของเพื่อนให้ปล่อย Wi-Fi มานะครับ นะแต่โทรศัพท์ของตัวเองห้ามมีเน็ตนะครับผมนะห้ามมีเน็ตห้ามมีเงินในโทรศัพท์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเช็คจำนวนเงินนะครับผมใช้ซิมของ dtac ดอกจัน101แล้วก็สี่เหลี่ยม นะครับเช็คให้ดูว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีเงินนะครับ ห้ามมีเงินเด็ดขาดนะครับในการที่เราจะ เล่นเน็ตฟรีนะครับ นี่นะครับผม00 บาทนะครับผมนะเพื่อจะเช็คให้ดูว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ Oppo ของผมไม่มีเงินนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เรา จะโหลด แอปเน็ตฟรีมานั้นเราก็ต้องอาศัย Wi-Fi ให้เพื่อนปล่อยมานะครับผมเข้าเครื่องของเราแล้วก็ทำการโหลดตัวนี้เลยนะครับ นะ นี่ผมจะเปิดเน็ตให้ดูนะครับ ตังไม่มีละเปิดเน็ตดูแล้วก็เข้า YouTube ให้ดูนะครับผม แล้วก็ ไม่มีนะครับเล่นไม่ได้นะครับนี่ครับผม เล่นไม่ได้นะครับผม ไม่ติดไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับทั้งที่เราเปิดเน็ตแล้วแล้วก็เช็คว่ายอดเงินก็ไม่มีนะครับผมไม่มีเน็ตเลยนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีโปรเน็ตนะครับผม นะ แล้วก็ เรา จะเข้านะครับโปรแกรมซึ่งเราได้ให้เพื่อนเรา นะครับผม ได้ให้เพื่อนเราปล่อย Wi-Fi แล้วก็โหลดติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวนี้เลยนะครับผม VPN นะครับ ตัวนี้เลยผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอาศัยโทรศัพท์ของเพื่อนปล่อย Wi-Fi นะครับ นะ นี่นะครับผม เราเปิด ให้ดูเป็น2รอบนะครับว่า โทรศัพท์ของเราไม่มีเน็ตนะครับไม่มีเน็ตเล่นนะครับขนาดเปิดเน็ตแล้วนะครับผมโทรศัพท์ไม่ได้สมัครโปรด้วยนะครับผม เนี่ยย้ำ2ครั้งนะครับ แล้วก็เราได้โหลดโปรแกรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็เข้าไปโปรแกรมที่เราโหลดนะครับผม VPN ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราโหลดได้ Play Store นะครับผม นี่เลย มันจะเขียนเราโหลดมาเราก็ต้องอัปเดตก่อนนะครับมันจะมีมุมอยู่ข้างล่างนะครับเขียนคำว่าอัปเดตนะครับ นะ อันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ ผมก็ กดเชื่อมต่อเลยนะครับนะ สำหรับใครนะครับ นะครับนะแล้วผมก็กดเข้า YouTube ให้ดูนะครับ นี่เลย มัน นะครับนี่ เข้าเล่นได้ปกติครับผม นี่นะครับผม เร็วด้วยแล้วก็คมชัดด้วยเดี๋ยวผมกดเล่นให้ดูนะครับ นะ นี่มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับโฆษณาหรือเสียงใน YouTube นะครับ ก็ ผมก็เปิดให้ดูแล้วก็ทำการบันทึกหน้าจอให้ดูนะครับ แล้วก็พูดให้ดูว่า มันเล่นได้จริงนะครับนี่นะครับผมทำให้ดูแล้วนะครับ นะ เน็ตเร็วด้วยคมชัดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะนี่ทำเป็นหน้าจอใหญ่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เล่นได้ชัดจริงแจ๋วจริงแจ่มจริงนะครับ นะ ปรับด้วยนะครับปรับเราสามารถปรับ ความคมชัดได้นะครับอยู่ที่360นะครับ G นะครับผม นี่คือความคมชัดของมันนะครับผม นะ นะครับผมทำให้ดูนะครับเนี่ย ก่อนที่เรา นะครับก่อนโทรศัพท์เราไม่มีเน็ตนะครับก็ต้องอาศัย Wi-Fi ของเพื่อน ปล่อยมานะครับผมแล้วก็ทำการโหลดแอป เล่นเน็ตฟรีใน Play Store ของเรานะครับ แล้วก็มาพอโหลดมาเสร็จแล้วก็ทำการ อัปเดตนะครับผม อัปเดต ทำการอัปเดตของมันมันจะมีเขียนว่าอัปเดตไฟล์อยู่มุมข้างล่างนะครับ เมื่อเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนมันจะมีข้อความรหัสขึ้นมานะครับแล้วก็ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ตกลงนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้จริงนะครับตัวนี้นะครับ เล่นได้จริงนะครับผม นี่นะครับผม เราหยุดความการเชื่อมต่อแล้วก็กดตัวนี้นะครับเนี่ยกดตัวนี้ลงนะครับ เน็ตที่เราเชื่อมต่อออนไลน์ก็หยุดลงแล้วก็ถอนออกนะครับ แล้วเรามากดเข้า YouTube ดูสิครับหยุดการเชื่อมต่อแล้ว ไม่ติดนะครับผม เห็นไหมครับ นะ ไม่ติดเลย อันนี้ผมก็ทำให้ดูนะครับ นะ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมก็เอาโทรศัพท์นะครับมาทำตามได้เลยนะครับ กดไม่ติดละแล้วเข้าใหม่นะครับ เข้านี่แอปที่เราตั้งค่าเชื่อมต่อออนไลน์ฟรีนะครับกดเชื่อมต่อ จึ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็ต้อง กดออกไปนะครับแล้วก็เข้า YouTube ดู นี่นะครับผม มาอย่างเร็วเลยครับผมเน็ตคมชัดลึกด้วยไม่มีสะดุดนะครับ นะท่านผู้ชมนะผมอยากให้ท่าน ลองทำตามนะครับ ถ้าผมการันตีว่าทำได้จริงผมจะอัปโหลดลงในคลิปช่องนี้ช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับผม ถ้าทำไม่ได้จริงนะครับผมนะผมยอม ปิดช่องไปเลยนะครับผมก็ถือว่า ช่องผมนะครับหลอกลวงคนที่มาดู แล้วลองทำ ตามไม่ได้จริงนะครับผมนะสำหรับใครอยากทำตามนะครับผมก็ ให้ทำตามแบบผมนะครับโหลดแอปตัวนี้มานะครับผม นะเห็นไหมผมก็ทำการเชื่อมต่อแล้วแล้วก็ ปิดการเชื่อมต่อแล้วเมื่อกี้นี้แล้วก็ ไม่ติดนะครับผมนะเพราะผมปิด เน็ตโปรแกรมการเชื่อมต่อของเน็ตฟรีนะครับผม ไม่ติดไม่สามารถเล่นได้นะครับ นะ และผมจะกดอีกทีครับเชื่อมต่อนะครับนี่ เชื่อมต่อแล้ว นะครับมันจะมีโฆษณาขึ้นนะครับซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่มีโฆษณานานๆครั้งนะครับผมนะ มันจะมีกระบาดข้างบนแล้วก็ตัดออกไปนะครับแล้วก็กดเข้าเล่นดูนะครับผม นี่ คมชัดลึกนะครับผม เล่นได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะผมทำให้ดู2รอบ3รอบนะครับผม ถ้าเราโหลดโปรแกรมนี้มานะครับผม VPN นะครับชื่อของมันเน็ตฟรีหรือเขียนเข้าไปใน Play Store ก็ได้นะครับ Play Store ของเราเขียนคำว่าเน็ตฟรีมันจะขึ้นมาและจะเห็น เป็นรูปตัวนั้นนะครับ VPN นะครับแล้วก็เป็นรูปอะไรนะครับให้ทำการกดติดตั้งนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับผม นะ
อย่าลืมนะครับผมนะคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าใครที่ทำได้ แล้วคอมเมนต์มาบอกหรือใครที่ทำไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับตั้งค่า แอปเน็ตฟรีนะครับผมนะเดี๋ยว คอมเมนต์มานะครับผมนะหรือใครสำหรับใครที่ทำได้แล้วบอกว่าโอ้สุดยอดมากอย่างเงี้ยนะครับผมนะโอ้โหผมนี่ก็ภูมิใจนะครับผมที่ได้นำเสนอแนวทางและแนวสาระนะครับลงในช่องนี้นะครับผมถ้าไม่แน่จริงนะครับช่องคนไม่เอาถ่านนะครับจะไม่เอา จะไม่เอาที่ว่าไม่เป็นสาระลงหรอกครับผมนะช่องนี้มีแต่เป็นสาระนะครับผมนะ ซึ่งผมจะเอาลงเกี่ยวกับการเกษตรว่าทำได้จริงหรือไม่ได้จริงก็ทดลองดูก่อนที่จะอัปโหลดลงในช่องนี้นะครับผมนะ แล้วครับผม นะครับผมก็ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะปิด ก็ปิดรายการปิดช่องนะครับผมแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้อัปโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้ทดลองดูนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามให้ช่องของคนไม่เอาถ่านด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้อะไรดีๆนะครับผมแนวสาระอะไรก็ กดติดตามไว้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ